หน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ด การเรียนรู้ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ความหมายของการเรียนรู้ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต การเรียนรู้ในระบบคอมพิวเตอร์เพื่อใช้ประกอบกิจกรรมทางการศึกษาทุกระดับ โดยมีองค์ประกอบสำคัญคือ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ โปรแกรมที่ใช้ควบคุมระหว่างการทำงาน และเครือข่ายการสื่อสาร คุณลักษณะของเครือข่ายการเรียนรู้ หนึ่ง สามารถเข้าถึงและกว้างขวาง สอง เป็นการเรียนรู้แบบร่วมกัน สาม สร้างกิจกรรมการเรียนรู้โดยเน้นให้ผู้เรียนเป็นผู้กระทำมากกว่าผู้ถูกกระทำ สี่ ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางการเรียนการสอน ห้า จัดให้เครือข่ายการเรียนรู้เป็นเสมือนชุมชนของการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์ แนวทางการบริหารจัดการและพัฒนาเครือข่ายการเรียนรู้ หนึ่ง ขั้นก่อรูปเครือข่ายการเรียนรู้ สอง ขั้นจัดการระบบบริหารเครือข่ายการเรียนรู้ สาม ขั้นการใช้เครือข่ายการเรียนรู้ สี่ ขั้นการธำรงรักษาเครือข่ายการเรียนรู้ กระบวนการและวิธีการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ มีวิธีการต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง การตระหนักถึงความจำเป็นในการสร้างเครือข่าย สอง การติดต่อกับองค์กรที่จะร่วมเป็นเครือข่าย สาม การสร้างสัมพันธกรณีร่วมกัน สี่ การพัฒนาความสัมพันธ์ร่วมกัน ห้า การทำกิจกรรมร่วมกัน หก การรวมตัวกันจัดตั้งองค์กรใหม่ร่วมกัน ความหมายของ อี เลิร์นนิง การหมายถึงการเรียนการสอนในลักษณะใดก็ได้ที่ใช้การถ่ายทอดเนื้อหาผ่านทางอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ พิจารณาได้จากคุณลักษณะดังนี้ หนึ่ง เว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา สอง เว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหารายวิชา สาม ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ตนเอง สี่ ผู้เรียนมีอิสระในการเรียน ห้า มีระบบปฏิสัมพันธ์กับผู้เรียน หก มีเครื่องมือวัดผลการเรียนได้ ปัญหาการพัฒนาระบบการเรียนรู้ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตในประเทศไทย หนึ่ง ปัญหาการสนับสนุนด้านงบประมาณ ปัญหาการสนับสนุนด้านงบประมาณบุคลากร สอง ปัญหาด้านปัญหาการขาดความรู้ด้านเทคโนโลยี สาม ปัญหาเรื่องราคาของซอฟต์แวร์ สี่ ปัญหาเรื่องทีมดำเนินการ ห้า ปัญหาเกี่ยวกับเนื้อหาที่นำเสนอ หก ปัญหาเกี่ยวกับอินต อินฟ สตรัคเจอร์ เจ็ด ปัญหาเกี่ยวกับมาตรฐานเว็บไซต์ แปด ปัญหาเกี่ยวกับมาตรฐานการจัดทำระบบ ข้อดีและข้อเสียของการเรียนรู้ผ่านอินเทอร์เน็ต ข้อดี หนึ่ง เอื้ออำนวยในการติดต่อสื่อสารที่รวดเร็ว สอง ผู้เรียนและผู้สอนไม่ต้องการเรียนและสอนในเวลาเดียวกัน สาม ผู้เรียนและผู้สอนไม่ต้องมาพบกันในห้อง สี่ ตอบสนองความต้องการของผู้เรียนและผู้สอนที่ไม่พร้อมด้านเวลา ห้า ผู้เรียนที่ไม่มีความมั่นใจกลัวการตอบคำถามตั้งคำถาม ตั้งประเด็นในห้องเรียนมีความกลัวมีความกล้ามากกว่าเดิม ข้อเสีย หนึ่ง ไม่สามารถรับรู้ความรู้สึกปฏิกิริยาที่แท้จริงของผู้เรียนและผู้สอน สอง ไม่สามารถรับรู้ความ ไม่สามารถสื่อความรู้สึกอารมณ์ในการสอนได้อย่างแท้จริง สาม ผู้เรียนและผู้สอนต้องมีความพร้อมในการใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต ข้อคำนึงในการจัดการเรียนรู้ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต หนึ่ง ความพร้อมของคอมพิวเตอร์และระบบเครือข่าย สอง ทักษะการใช้คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ต สาม ความพร้อมของผู้เรียน สี่ ความพร้อมของผู้สอน